สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก มาท่านผู้ชม หม่องนี้คือผมบ่เคยได้มาถ่ายทำผู้เดียว อันนี้คือดอนปู่ตา ดอนปู่ตาเนาะครับเนาะ ดอนปู่ตาบ้านหว่าน มันเป็นดอนปู่ตา นี่ครับ มื้อนี้มาศิลปินเดี่ยว มายามกลางเว็น พ่อทองแหล่คนเดิม ลงล่อง มาหาเพิ่น มาขอเพิ่นคักๆ กันนะ ขอโชคลาภ เลขท้ายรางวัลที่ 1 เลขเซียมซีกับเลขธูป งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2567 ไปท่านผู้ชม ไปขอเพิ่น เคยมาแต่กลางคืน มาช่องหนุ่มอาร์ม มาวินชาแนล มาเป็นหมู่เพิ่น งวดนี้ละ พ่อทองแหล่มาฮอดมาถึง มาฮอดมาถึงแล้วก็มาส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง มาขอเพิ่นนะครับเนาะ บ่ได้มาโดน แต่เก่านี่โดนๆ นี่ คันพ่อทองแหล่มาเดียวๆ นี่ สิได้เลยครับ เบิ่งครับ ตัวหน้าเป็นหยังเตียว ไปท่านผู้ชม มากับน้องเล็กคือเก่าแล้วครับ 6570 ไป นี่ครับเด้อ นี่ครับ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม มาฮอดมาถึงดอนปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิบบ้านซาหาบ้านลือ ช่องพ่อทองแหล่คนเดียว มาศิลปินเดี่ยว เคยมาแต่ผม มาเคยมาแต่เป็นหมู่เพิ่น มื้อนี้ผมสิมาขอให้เอฟซีช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ สามตัวและสองตัว เลขเซียมซีกับเลขธูป ไปท่านผู้ชม มาขอพร้อมกันเฮา สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก ดอนปู่ตาครับ เคยมาแต่กับหนุ่มอาร์มมาวิน บัดที่นี่สิมาศิลปินเดี่ยวยามกลางเว็น ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มาขอเลขเซียมซีกับเลขธูป ท่านผู้ชมมา บัดที่นี่ มาว่ากันกันนะ ขอเพิ่นเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กัน มาท่านผู้ชม ส่งกินส่งหยังมาบอกมากล่าวเพิ่นเนาะครับเนาะ ดอนปู่ตา ดอนปู่ตาเนาะครับ พ่อทองแหล่บ่เคยได้มาโดนอย่างคัก เคยมาแต่เป็นหมู่เพิ่น บ่เคยได้มาช่องส่วนตัว พ่อทองแหล่คนเดิม อ่ะ งวดนี้นะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ ดอนปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ 10 บ้านซาห้าบ้านลือ ได้ยินเขาซาเนาะครับเนาะ หูทิพย์ตาทิพย์ ผู้เพิ่นฮู้เห็นเหาะเหินเดินอากาศ มื้อนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมพาเอฟซีทั่วโลก ช่องของช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาขอโชคขอลาภกับดอนปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้ยินข่าว 10 บ้านซาห้าบ้านลือเนาะครับเนาะ ช่องหนุ่มอาร์ม ช่องมาวินเพิ่นมาขอไก่เขาทุกงวด มื้อนี้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมา อย่าลืมครับ ผมมาขอสามตัวและสองตัวให้เอฟซีเอาไปฝากไปต้อนเอฟซีช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ให้เพิ่นได้ทั่วหน้าทั่วตากันรางวัลใหญ่เนาะครับเนาะ เลขธูปกับเลขเซียมซี เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวและสองตัว งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2567 ขอให้ดอนปู่ตาโปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้แก่พวกผู้ข้า สามตัวและสองตัว สิเป็นเลขเซียมซีหรือเป็นเลขธูปก็แล้วแต่อัธยาศัยของดอนปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุ้มครองอยู่นี่ ฮ้ายกวดหนีดีกวดใส่เนาะครับเนาะ ผมมาดีมางาม มาขอโชคขอลาภนี่ละ ทำมาหากินลำบาก ได้ยินชื่อเสียง 10 บ้านซาห้าบ้านลือ ดอนปู่ตา ดังก้องไกลเนาะครับเนาะ พ่อทองแหล่ถึงได้ชวนเอฟซีช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มาขอโชคขอลาภกับท่านปู่ บัดที่นี่ งวดประจำวันที่ 1 เมษา อย่าลืมจัดให้พวกผู้ข้าปังๆ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ สามตัวและสองตัว เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2567 ผู้ข้าขอขอบคุณล่วงหน้าที่ปู่ตาจัดให้พวกผู้ข้าปังๆ ตรงๆ ได้ทุกคนโลด สาธุ มา มาที่นี่ ผมสิเชิญปู่ตามาหยิบเลขเซียมซี โอ้ย หยิบเลขธูปให้ผู้ข้าเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวนะครับนะ เลขท้ายวันที่ 1 นี่ละ 1 เมษายนนี่ อ่ะ ปู่ เชิญครับท่าน อันเดียวครับ โอ้โห หยิบให้อย่างคักเลย ผมคืออยากให้พ่อทองแหล่คัก มา ปู่ ปู่ ดอนปู่ตา หมด หม่องผมนั่งนี่หมด ปู่ ผมสิขอเชิญปู่ ดอนปู่ตา ความเนาะ มาหยิบเลขเซียมซีให้ผู้ข้าสามไม้ เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2567 เอาหมายแรกครับ สามตัวนะครับนะ หมายแรก เลขท้ายรางวัลที่ 1 เชิญครับท่าน เอ้า หมายแรก ดอนปู่ตา หยิบเลขเซียมซีให้เลขท้ายรางวัลที่ 1 หมายเลข 7 ครับ หมายเลข 7 ครับ ต่อจากหมายเลข 7 มาเลขท้ายรางวัลที่ 1 เชิญครับท่าน เอ้า หมายที่ 2 ศาลปู่ตา หมายเลข 7 อีก 77 อย่าลืมนะครับเด้อ วันหันตีออก 78 77 มีส่วน หมดครับ นั่งอยู่หม่องหมด ผมลืมเบิ่ง เอาหมายแรก โอ้ หมายที่ 2 แล้วครับ 77 ต่อจาก 77 มา เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2567 ปู่ ไม้ตัดสินครับ ต่อจาก 77 มา เชิญครับท่าน เอ้า หมายที่ 3 หมายตัดสิน หมายเลข 2 ครับ 772 เอาท่านผู้ชม 772 แต่บ่หันมันก็ยังออก 626 ได้ 772 เป็นหยังสิออกบ่ได้ บัดที่นี่ขอสองตัวล่าง สองตัวล่าง งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2567 ปู่ครับเนาะ ดอนปู่ตาจัดมาเลยครับเนาะ เอาสองตัวปังๆ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามให้เอฟซีพ่อทองแหล่ให้ไปได้ทั่วหน้าทั่วตากันทั้งสามตัวสองตัวเลย เชิญครับท่าน เอ้า หมายแรกของสองตัวล่าง หมายเลข 1 ครับ หมายแรกของสองตัวล่าง หมายเลข 1 มา บัดที่นี่ปู่ตาครับ บัดที่นี่ไม่ตัดสินเนี่ย บัดที่นี่ต่อจากหมายเลข 1 มา สองตัวล่างนะครับเนาะ สองตัวล่าง หมายตัดสินสองตัวล่าง งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2567 ปู่จัดหนักๆ ปังๆ โลด เอฟซีพ่อทองแหล่ได้รวยกระทันหันโลด ต่อจากหมายเลข 1 มา เชิญท่าน เอ้า หมายเลข 7 ครับ 17 สองตัวล่าง 17 แม่นบ่เกาะ อ้าว ขานมาที่นี่ เลขเซียมซี ดอนปู่ตามอบให้ หมายเลข 772 สองตัวล่าง 17 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับชมเท่านั้น 1 มา 7 กับมา ท่านผู้ชม เฮงๆ อยู่ด้วย ยานคักโหดนี่ พ่อทองแหล่นี่ อย่าลืมเด้อ 77 ยังบ่ได้กลับ ไป เดี๋ยวผมสิพายืนส่องเบิ่งจักวางจักคราวแล้วก็ลา เบิ่งเลขธูปแล้วก็ลาครับท่านผู้ชม มาท่านผู้ชม เบิ่งกันนะครับ เลขธูปไหม้เบิดพอดีนะครับเนาะ เอาเบิ่ง อ้าย บัดทีนี้พอ 404 เบิ่งนะท่านผู้ชม นี่เลขธูปเด้อครับเด้อ 404 เลขท้ายรางวัลที่ 1 ตัวนี้ ธรรมดาตัวนี้ ดอนปู่ตานะครับเนาะ อ้าว 404 นี่ครับ 404 นี่ครับเนาะ อ่ะ พอ 404 เลขธูป อ่ะ เลขธูปก็เบิ่งแล้ว 404 แล้วก็เลขเซียมซีก็ขานไปแล้วครับเนาะ เลขเซียมซีก็ 772 กับ 17 แล้วก็เลขธูปก็ 404 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เดี๋ยวส่องให้เบิ่งจักหน่อยก่อน มีหยังบ่ ตื่นอย่าถ่วงผู้ขาเนาะครับเนาะ ผู้ขามาดีมางาม ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาดีมางามนะครับเนาะ เอามาหาปู่ ครับ นี่แหละครับเด้อ เบิ่งเอา ผมมีเลขใหญ่ๆ บ่ โอ้ มดกัดพ่อทองแหล่ นี่ครับเด้อ ส่องเห็น ส่องหลายก็เห็นหลายเด้อท่านผู้ชม ผมว่า เบิ่งถ้วยแก้วอยู่นี่ เบิ่งกันนะ เห็นยังบ่ครับ ลงเลยนะครับเด้อ ไป พอ นี่นะครับเด้อ เบิ่ง มีหยังบ่ จานนี่มีบ่นอ บ่มีตัวนี้ ไป ลา เอาละครับเนาะ มา บัดทีนี้มาลาแล้วครับเนาะ ท่านผู้ชม เพิ่นให้แล้วล่ะครับ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับปู่ตา ดอนปู่ตา มื้อนี้งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2567 ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับดอนปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคให้ลาภหมู่ท่านแล้ว 1 เมษายน พ.ศ. 2567 ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ได้ร่ำได้รวยกันรางวัลใหญ่ ปู่ ผมขอกลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะ ท่านผู้ชม นอนหลับฝันดี ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะ มื้อนี้เอาส่ำนี้แหละครับ หมู่เจ้าได้ละรางวัลใหญ่ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ พอ ลงยากๆ เด้ หาลางเทื่อ สวัสดีครับ ไป